อันนี้ตอนนี้ได้ถูกผ้าที่เราเย็บเมื่อกี้นี่นะครับได้ถูกตัดออกเป็น ขันขันเรียกขันภาษาชาวบ้านว่าชิ้น นะครับ โดยพุทธพุทธบัญญัติท่านบอกว่าชิ้นอย่างเนี้ยมาต่อกันห้าชิ้น นะภาษาพระก็ห้าขัน นะคือขันคือแปลว่ากองนะห้ากองด้วยกัน โดยนี้มาดูกันว่าความเป็นมาเป็นไปของลายผ้าจีวรแต่ละแต่ละผืนที่ไม่เหมือนกันผืนนี้ก็จะมีเส้นเล็กๆเห็นไหม ข้างๆตรงนี้อ่าบางบางชิ้นนะบางผืนเนี่ยในบางผืนเนี่ยเขาก็จะมีลายข้างๆนี้ด้วย นะ อันนี้คือขันขันหนึ่งแบบแล้วแต่ละแบบนี้ไม่เหมือนกัน เห็นไหม อันนี้คือที่ทางเดินใช่ไหมบางผืนนะผืนผืนนี้ก็ดีผืนที่ครูบากำลังจับอยู่ก็ดีเนี่ยบางทีเขามีที่ข้างนี้ด้วยก็มีเดินรอบคันนาเลย นี่คันนาเดินรอบเนี่ยอันนี้คือผืนนาปลูกข้าวครับผู้ที่ออกแบบเนี่ยตีตีจีวรแบบนี้นะก็คือพระอานนท์เถระ พระอานนท์ท่านได้รับ พุทธานุญาตจากพระเจ้าลองท่านลองลองออกแบบผ้าไตรจีวรนะพระอานนท์ตรึกดูก็เลยทราบว่าเออ ก็พอดูพระองค์ให้ให้ใน ให้ให้นัยยะว่าดูเธอดูคณาชาวมคธ พอดูคณาชาวมคธโอ้ พระอานนท์ก็เลยออกแบบเป็นอย่างนี้เลย เป็นลายคันนาเลยเป็นลายผืนนาเลย ผ้าไตรจีวรก็เป็นเพราะเหตุนี้แหละ คือต้องยกย่องพระมหาเถระพระอนุเถระพระอนุเถระนะในการที่ได้ผ้าจีวรลายใบนี้ขึ้นมาเกิดขึ้นในโลกใบนี้ นี่นี่ก็อีกลายอีกลายหนึ่งเห็นไหมอีกแบบหนึ่งไหม
อันนี้ลายอะไรครับ
เห็นไหม อ่าก็ลายคันนาชาวมคตมาคตเหมือนกันผืนข้าวชาวมคตนี่เป็นคันนาเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นคันนาเหมือนกัน
อ๋อ
อ่า นะแต่นี้ทำไมไม่มีข้างๆเพราะว่าไอ้อยู่ที่ริมละ ขันกองเนี่ยชิ้นเนี่ยผืนเนี่ยมาอยู่ที่ริมสุด ของด้านแต่ละด้านแล้วอ่า มันก็เลยมันก็ไม่ต้องมีข้างๆอ่าส่วนเขื่อนที่สอง สาม สี่เนี่ยมีข้าง ข้างๆด้วย ขั้นระหว่างผืนไง ผืนต่อไปอ่าก็จะเป็นผืนนี้ อ่าผืนผืนที่เพื่อนว่างอย่างนี้มาต่อกันอย่างนี้เห็นไหมนี่ก็เป็น คันนา อันนี้ก็ไม่ต้องมีละเพราะผืนนี้มีแล้ว
ครับ
นี่คือการต่ออย่างนี้เนาะ
ครับ
เย็บต่อกันต่อกันเป็นห้าชิ้น นะภาษาพระก็ว่าห้าขัน พอเย็บเสร็จนะพอเย็บเสร็จเราก็ติดอนุวาต
ครับ ครับ
คือติดขอบรอบขอบเนี่ยขอบของผืนน่ะทั้งสี่ด้าน
ครับ
เอาผ้าผืนเล็กๆมาติดขอบไปทีนึง
ครับ
พอเย็บติดขอบเรียบร้อยแล้วเสร็จเป็นผ้า จีวร อ่าเป็นช่วงนั้นเนี่ยพอออกพรรษาปุ๊บใครมีผ้าผุผ้าเปื่อย อ่าผ้าเก่าอยากจะเปลี่ยนผ้าใหม่เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแม้กองผ้ากฐินเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ผืนเดียวไม่ได้พับเดียวมีหลายพับอ่าหลายสิบหลายร้อยพับด้วยนี้แล้วเนี่ย บุคคลผู้กรานกฐินอ่ามีองค์เดียวแต่ ผ้าแค่นี้เอง เนี่ยผ้าขาวนอกนั้นทำไงองค์อื่นสิ ที่มีผ้าผุผ้าเปื่อยผ้าเก่าก็ได้เปลี่ยน ช่วงนั้นเป็นเวลาที่พระใหม่ๆที่เข้ามาในพระศาสนาจะได้เรียนรู้วิธีการ ตัดเย็บย้อม ช่องแต่ละช่องกำหนดไว้ว่าอย่างต่ำนี่คือหนึ่งคือหนึ่งช่องหนึ่งช่อง ภาษาบาลีว่าหนึ่งขันหนึ่งในขันที่สองขันที่สามขันที่ห้าจีวรอย่างผืนเล็กสุดห้าชิ้น แล้วจากนั้นแล้วขึ้นมาเป็นเลขคี่ ต้องเป็นเลขคี่นะพอดูนี่ อบข้างข้างหลัง อ่ะถ้าพูดเป็นตรงๆเลยอย่ามาพูดหยาบคายคือโอบบั้นท้ายเรา นะมันต้องเป็นผืนเดียว ไม่ผืนผืนต่อ เห็นไหมเพราะถ้าผืนต่อปุ๊บอย่างนี้มันแตกง่าย เห็นว่าจีวรผืนเล็กสุดต้องเป็นเลขห้าแล้วก็เป็นเลขคี่ด้วยแล้วเพิ่มทวีเป็นเจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ดเท่าไหร่ก็ได้ นะแต่ต้องเป็นเลขคี่เสมอ นี่ขันเมื่อต่อกันแล้วจะเป็นอย่างนี้ผืนนาเห็นไหม เห็นไหมแล้วตอนนี้เข้าอนุวาตแล้วอนุวาต เดี๋ยวเย็บรอบแรกแล้วนี่เย็บรอบแรกแล้วต่อไปเย็บรอบสองตตลบมา นี่พับนี่เนี่ยพับขึ้นเนี่ยตลบมาฝั่งนี้เย็บรอบที่สองและสาม ก็เป็นอันเสร็จ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป
เป็นขั้นตอนสุด
ตอนนี้กำลังทำอยู่ให้เป็นผ้าสบงให้เสร็จภายในวันนี้ก่อนอรุณขึ้น
ครับ
มาดูกันเย็บต่อกันเลย เย็บเข้าขอบภาษาบาลีว่าอนุวาตหรืออนุวาตัง อันนี้เดินเส้นได้เป็นเส้นรอบที่สองแล้วต่อไปเส้นที่รอบที่สามก็เสร็จ เสร็จละเสร็จเป็นตัว ผ้าสบงละ
กี่รอบครับ
สามได้ขอบนะสามรอบอย่างน้อยสามรอบบางคนอาจจะสี่รอบ จากนั้นแล้วพอเย็บผืนแล้วด้วยความที่ว่าสีขาวนี่ไม่ใช่ สีของพระภิกษุต้องเป็นสีเข้มสีเหลืองใช่ไหมตามพุทธานุญาตด้วยนี้เราก็นำไปเย็บไปย้อม เอาผ้าเนี่ยไปย้อมสีนะตอนนี้อยู่ที่โรงไฟเราเนี่ยได้เคี่ยวน้ำแกะขนุนไปแล้ว คือเอาต้นขนุนนี่แหละทั้งต้นแหละ นะแล้วก็สับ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 เนาะให้เป็นชิ้นเล็กๆใส่ถุงไว้แล้วก็มัดแล้วก็มาต้มน้ำให้เดือด น้ำน้ำยางเหนียวอ่ะ ของแก่นขนุนจะออกมานะพอออกมาเนี่ยน้ำจากใสๆก็เปลี่ยนเป็นสี น้ำตาลจนถึงน้ำตาลเข้ม นะเอาน้ำนั่นแหละน้ำยางนั่นแหละยางยางไม้แหละมาย้อมผ้าจีวรสีขาวให้เป็นสีอย่างนี้ นะเราก็ใช้ทั้งสีแก่งน้ำแก่นขนุนยางด้วยทำไมลักษณะธรรมเนียมแต่ดั้งเดิมเนาะแล้วก็สมสีวิทยาศาสตร์ตามที่ศรัทธาเขา ถวายมาเพื่อไม่ให้ศรัทธาเขาตกไป ได้ทั้งสองอย่างแล้วทำทั้งสองอย่างเลย แล้วก็ตากแดดให้แห้ง พอตากแดดให้แห้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำวิธีมาพับแล้วก็สู่ขั้นตอนกิจกฐิน นวิธีละ นะคือมีการกรานผ้ากฐินกันแล้วเมื่อสำเร็จเป็นผ้าผ้าสบงผืนนั้นๆแล้ว ก็ประชุมสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาที่วัดป่าพิสิฐนากอกก็จะต้องมาร่วม กราน ร่วมอนุโมทนากฐินผ้าผ้าพระกฐินผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่เจ้าพระคุณสมเด็จอริยวงศาคตญาณสมเด็จสังฆราชองค์ปัจจุบันท่านประทานให้มา ตอนต่อไปคือขั้นตอนของการผ้าพระกฐินนะ ที่พวกเราทั้งหลายได้ช่วยกัน นะกะตัดเย็ดย้อมนะจนกระทั่งได้เป็นผ้าสบง ผืนนี้หรือภาษาบาลีว่าอันตรวาสกต่อไปก็จะทำการ เปลี่ยนผ้า นะเพราะว่าผ้าเดิมคือผ้าปีที่แล้วนะนี่ผ้า กฐินปีที่แล้วต้องสละออกเพราะว่าเราถือ ทางวัดป่านิยมถือผ้าสามผืน ผ้าจีวรผืนหนึ่งสบงผืนหนึ่งแล้วก็ผ้าสังฆาฏิผืนหนึ่ง ตอนนี้มีสบงสองผืนแล้วต้องสละของเก่าออกเพื่อถือเพียงผืนเดียวเท่านั้น ตอนนี้ก็ทำพิธีวินัยกรรมโดยการพินทุทำเครื่องหมายไว้ ให้เสียสีผ้า เป็นขนาดวงกลมนะ เล็กสุดเท่ากับ หลังตัวเลือดไม่เล็กกว่าหลังตัวเลือดอ่าใหญ่ไม่ใหญ่ไปกว่าแววตานกยูง ก็จะทำวินัยต่อไปนี้ อิมังปินดุกัปปังกโรมิ อิมังปินดุกัปปังกโรมิ อิมังบินดุกัปปังกโรมิ สละผ้าปัดจุดก่อนนะคำอธิษฐานเดิมผ้าแต่ละผืนของของพระนี่จะมีคำอธิษฐานเฉพาะผืนเฉพาะผืนนะ ถึงจะใช้ประโยชน์ได้ ด้วยนี้แล้ว ผืนนี้ไม่ใช้แล้วต้องปัดจุดทอนออก อิมังอันตรวาสกังปัจจุทรามิ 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 สละผ้าออกละพื้นเก่าไม่เอาละ อิมังอันตรวาสกัง อธิธามิ อิมังอันตรวาสกังอธิธามิ อิมังอันตรวาสกังอธิธามิ นะวินัยกรรม นะจะสมบูรณ์แบบ เมื่อมีการกรานกฐิน เมื่อการกรานกฐินเรียบร้อยแล้วนะ นะ อิมินา อันตรวาสเกนะ กฐินัง อัฏฐรามิอิมินา อันตรวาสเกนะ กฐินังอัฏฐรามิ อิมินาอันตรวาสเกนะกฐินังอัฏฐรามิ ถ้าแปลความหมายเข้าใจคือข้าพเจ้า การกฐินด้วยผ้าอันต อันตรวาสกนี้ นี่คือผ้าสบงผืนนี้ กล่าวสามหน การกฐินเรียบร้อยแล้ว เมื่อการกฐินเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป นะที่สมมุติแบบเรียบร้อยแล้วเนาะก็มีการเสนอขั้นตอนต่อไปเสนอ นะให้อนุโมทนากับการกรานกฐินครั้งนี้ ให้ภิกษุทั้งหลายได้ยินดีโมทนา เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายที่ยินดีโมทนานั้นได้อานิสงส์นะแห่งการจำพรรษา ออกไปอีกสี่เดือน คือตลอดฤดู หนาวเหมันตฤดู โดยนี้ขั้นตอนต่อไป ข้าพเจ้าก็จะเสนอแล้วเมื่อการกรานกฐินเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เสนอให้ภิกษุทั้งหลายผู้จำพรรษาอนุโมทนาต่อไปก็จะมีการกล่าวแล้วนี่ เป็นภาษาบาลีอัฏฐตังอาวุโสสังคัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินทาโรอนุโมดะทะ อัฏฐตังอาวุโสสังคัสสะ กฐินังธัมมิโกกฐินทาโรอนุโมดะทะ อัฏฐตังอาวุโสสังคัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินทาโรอนุโมดะทะ ข้าพเจ้าได้กาแล้วขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนายินดี ก็เรียงองค์เลยตั้งแต่ภาษาถัดไปเลยหลวงตา เข่าขึ้นเข่าขึ้น โมทนาเรียงองค์นะแต่ละองค์เลย
อัตตังพันเตสังคัสสะกะทินังธัมมิโกกะทินัทธาโลอนุโมดามิอัตตังพันเตสังคัสสะกะทินังธัมมิโกกะทินัทธาโลอนุโมดามิอัตตังพันเตสังคัสสะกะทินังธัมมิโกกะทินัทธาโลอนุโมดามิ
สาธุสาธุสาธุ กฐินนัตถวิธีก็สำเร็จจบลงด้วยดีอืม สาธุสาธุสาธุ